สวัสดีครับทุกท่านวันนี้หมอเอกพามาชมปราสาทพระธาตุดุม ซึ่งเป็นโบราณสถานในวัฒนธรรมขอมที่ตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุดุม ตำบลงิ้วด่อน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครครับ โบราณสถานแห่งนี้มีสระน้ำล้อมอยู่สองด้านนะครับ นั่นคือสระน้ำทางด้านทิศเหนือและสระน้ำทางด้านทิศใต้ ปัจจุบันสระน้ำเหล่านี้มีกอบัวเกิดขึ้นหนาแน่น ซึ่งเมื่อเรามองกอบัวเหล่านี้ก็หวนทำให้ระลึกถึงอารยธรรมขอมซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองยังดินแดนแถบนี้ครับ ปราสาทพระธาตุดุมเป็นปราสาทสามหลังตั้งเรียงกันในแนวเหนือใต้ สร้างขึ้นโดยแยกฐานกันนะครับ โดยในส่วนของปราสาทองค์กลางซึ่งเป็นปราสาทประธานมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ถึงแม้ส่วนยอดจะพังทลายลงมาแล้วก็ตาม แต่ภาพรวมลักษณะต่างๆ เราสามารถนำไปศึกษารูปแบบศิลปะได้ครับ ปราสาทประธานหลังนี้มีทางเข้าเฉพาะทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ส่วนอีกสามด้านทำเป็นประตูหลอก บริเวณทางด้านทิศใต้ยังคงมีในส่วนของทับหลังสลักจากหินทรายสีแดงหลงเหลืออยู่ เป็นทับหลังสลักรูปช้าง รูปสิงห์ รูปนาการและกนกใบไม้ม้วนนะครับ สันนิษฐานจากรูปแบบศิลปะกำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ตรงกับศิลปะแบบบาปวน หรือเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีมาแล้วนั่นเองครับ ทางด้านทิศตะวันตกของปราสาทประธานมีจุดที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือประตูหลอก เราจะเห็นเทคนิคการเข้ากรอบประตูโดยการเข้าในแนวทะแยงแบบนี้นะครับ ลักษณะเทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคการเข้ากรอบประตูเลียนแบบเครื่องไม้นั่นเองครับ ในส่วนของฐานปราสาทประธานเรายังเห็นเทคนิคการสลักอิฐนะครับ ซึ่งจะต้องก่อปราสาทขึ้นไปก่อนแล้วค่อยสลักลวดลายต่างๆที่หลังตาม ในอดีตปราสาทแห่งนี้อาจจะเคยมีปูนปั้นประดับก็เป็นได้นะครับ แต่ก็คงหลุดร่วงสูญหายไปตามกาลเวลา ในส่วนของปราสาทอีกสองหลังซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือและทางด้านทิศใต้ได้พังทลายลงตามกาลเวลาเหลือเพียงส่วนฐานศิลาแลงนะครับ ปราสาททางด้านทิศเหนือมีแท่นหินทรายตั้งอยู่สองแท่น แท่นหินทรายเหล่านี้สันนิษฐานว่าน่าจะใช้สำหรับประดิษฐานรูปเคารพเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งก็อาจจะเป็นลัทธิไสยวนิกายหรือว่าลัทธิไวษณพนิกาย ซึ่งเป็นลัทธิที่มีความนิยมและเจริญรุ่งเรืองในสมัยนั้นครับ บริเวณโดยรอบปราสาทประธานมีการจัดแสดงชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวยอดหินทรายซึ่งพบถึงสามยอดด้วยกัน บัวยอดเหล่านี้ก็ล้วนเคยใช้ประดับส่วนยอดของปราสาทแต่ละหลังมาก่อน นอกจากนี้เรายังพบสิ่งที่หาได้ยากยิ่งนะครับ นั่นก็คือเสานางเรียง ซึ่งน่าจะเคยใช้ปักล้อมปราสาทแห่งนี้มาก่อน ลักษณะเช่นเดียวกันกับที่พบที่ปราสาทกู่พระโกนาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด และที่ปราสาทสะดอกก๊อกธมจังหวัดสระแก้วนั่นเองนะครับ หากผู้ชมท่านใดนะครับมีโอกาสได้แวะมาที่จังหวัดสกลนครแห่งนี้ ก็อย่าลืมมาชมโบราณสถานพันปีแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป กดไลค์กดแชร์ให้หมอเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ